ครับเมื่อสักครู่นะครับผมเราได้ทำพิธี บวงสรวงเจ้าปู่สุริวงศ์ที่ศาลเจ้าปู่เสร็จเรียบร้อย จากนั้นกิจกรรมเราก็นำลงมาที่บริเวณริมแม่น้ำโขงนะฮะหน้าที่ยืนอยู่จุดนี้ก็คือ ตะวันออกสุดเขตประเทศไทยของอำเภอโขงเจียมนะครับผมทางชมรมม้าสิรินธรโขงเจียมก็กำลังจะมีกิจกรรม ซึ่งจะเป็นการขี่ม้าโชว์นะฮะให้นักท่องเที่ยวได้ชมนะฮะ ซึ่งมาในวันนี้นะครับโดยความอนุเคราะห์ของ สมเด็จพระอาจารย์สมเด็จรุ่งนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำทีมมาทั้งหมด ประมาณ 20 ตัว